เสมครับ
อ่า
ข่อยคนโสด
อ่าโสด
ตัวผู้เดียว
อ่า
นอนน้ำไผ่ก็ได้
อ่าเอามันยังไงเนี่ยนี่ป๋าเสียมขายรถไม่ได้ช่องหาคู่นะเนี่ย
อ่า อ๋อ ข่อยอยากสิได้รถอ่าไปแลนไปค้าขายไปทำมาหากินแหมป๋า
เออ อ๋ออยากได้รถไอเราก็นึกว่าจะหาคู่ให้ป๋าไม่ได้รับหาคู่ถ้ามีเราบอกป๋าด้วย
เออ แมน เออ อืม
<laughs> เอาคนโสดตัวคนเดียวแล้วยังไม่รู้เหรอต้องขับรถรุ่นไหนอะไรยังไง
ยังไม่รู้เลยป๋าแนะนำหน่อย
ถ้าเราคิดจะไปค้าไปขายเราตัวคนเดียวไอ้เสมแนะนำเลย
ป๋าหรือเปล่า
เออป๋าป๋าแนะนำเลยต้องขับรถตอนเดียว นี่ตอนเดียวเอาแบบเดิมๆเลยนะไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องมาทำอะไรเพราะว่ามันจะได้ถูกๆนี่ป๋าให้ผ่อนเดือนละห้าพัน ป๋าให้ผ่อนเดือนละห้าพันตลอดสัญญาเป็น
ป๋าครับ
อ่าว่า
รองเท้าผมแพง
เออ <laughs> ป๋าให้ผ่อนเดือนละห้าพัน เป็น REVO สองจุดสี่ นะเอาแบบขายแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ
ครับ
เนี่ยเดิมๆเนี่ย เนี่ยวิ่งเอาไปขนของเอาไปรับจ้างผ่อนห้าพัน นะผัวเมียเขาทะเลาะกันก็ย่ายง่ายบ้านเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้อยู่บ้างสามพันสี่พันค่างวดรถ
สามพัน เนาะ
ไม่ว่าล่ะ
เออแมน
เออเอาไปค่าไปขายได้มือละสองพันสามพัน เนี่ยเอาไปทำมาหากินฮะ
เขาทาป๋า เขาทา
เออเขาท่าดิ นะแต่ป๋าเสียมก็ยังขับ สองจุดสี่ ตอนเดียวเหมือนกัน ป๋าเสียมก็ขับ สองจุดสี่ ตอนเดียวเหมือนกัน ผ่อนเบาๆเพราะว่าป๋าโสด
โสด
ป๋าคนเดียว
โอ้
อ่านี่ดูเลย ผ่อนห้าพันตลอดสัญญา
ป๋าโสดเหรอ
โสดด้วย
ซิงไหมป๋า
น่าจะ
น่าจะซิงเนาะ
เออน่าจะอ้าวห้าพันตลอดสัญญาป๋าเสมรถซิ่งจัดให้เอาแบบเดิมๆไม่ใช่ของแต่งนะฝากไลค์ฝากแชร์อ่ะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋าเสมคนจริงป๋าเสมของแท้ป๋าเสมจัดให้แจ๋ว
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด